นี่ค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านบุรีรัมย์นะคะ แต่ว่าเราประสบอุบัติเหตุ ยางรถรั่วเนาะ นี่รถเช่าเอื้อยรถมานี่ รถรั่ว ยางรถรั่วก็เลยให้น้อง บอกน้องพนักงานที่โรงแรมเนาะ เพิ่นก็น่ารัก น่ารัก เพิ่นซอยแหมพี่น้อง เพิ่นซอย ซอยเบิ่งยางรั่ว จอดซื่อๆ เด้นี่ ขี่จอดซื่อๆ เด้นี่ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แต่บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะ บ่ฮู้ว่าไปขี่ตรงไหนจั่งใดอิหยังซี้นะ ก็เลย พอดีน้องแนะนำว่าน้องเปลี่ยนยางชั่วคราวให้ บัดนี้น้องบ่แนะนำให้ขี่ไปฮอดบุรีรัมย์ จากพัทยามาฮอดบุรีรัมย์มันโดนซี้นะ น้องเพิ่นก็แนะนำให้ไปเปลี่ยน ไปปะล้อจริงว่าซั่น ก็เลยปะเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางต่อ 7 ชั่วโมง ขี่รถกะค่อยๆ ขี่มาเนาะพี่น้องเนาะ ระมัดระวัง ดูแลทั้งรถทั้งคนเนาะพี่น้อง ก็เช่ารถกะลองเบิ่งว่าเที่ยวนี้ถ้าเกิดมันโอเคกะ อนาคตก็ต้องได้เช่ารถเอื้อยรถอีกซี้นะ ให้เอื้อยรถเพิ่นเป็นแหล่งที่ให้เช่ารถสำหรับ <laughs> คนบ้านเดียวกันน่ะนะ นี่ค่ะ ก็ให้ซอย ให้ช่วย น้องก็น่ารัก เบิ่งชุดนั่น ชุดก็เลยบอก เกรงใจน้องเนาะ ก็เลยบอกว่า โอ้ย ชุดแหม มีชุดมาเปลี่ยนอีกบ่ ดูนางงาม Denmark นั่งช่วงขณะนั่งคอยนะคะ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก ก็ต้องเบิ่งโทรศัพท์ อยู่ใต้โรงแรมเด้อนี่พี่น้อง ตึกที่โรงแรม ช่วงจังหวะที่คอย ซ่อมเบิดไป 300 แต่ว่าซ่อมล้อรถน่ะเบิดไป 300 กว่า แล้วก็ แต่ว่าให้น้ำใจน้องเนาะ ที่เพิ่นซอยเนี่ย เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังดอก แต่ว่าก็ให้น้ำใจเพิ่นเนาะ น้ำใจเล็กๆ น้อยๆ สำหรับน้อง ไว้ทานกาแฟนะคะ น้องรัก ซอยงานอย่างเต็มที่เลยเห็นบ่เนี่ย โรงแรมว่า OZO เด้อพี่น้อง อยู่ที่พัทยา แนะนำเลย ผู้ใดสิมาก็มา บริการดี แล้วก็ เขาเรียกหยังล่ะ เป็นโรงแรมใหม่ โรงแรมที่ว่าเพิ่นทุบของอเมริอิหยัง จำชื่อบ่ได้ แต่ว่าเขามาทุบสร้าง แล้วก็เฮ็ดเป็นชื่อของ OZO แต่ว่ามันหังเป็นบริษัทเดียวกันน่ะนะ ที่ข้อยเคยไปพักในกรุงเทพฯน่ะ อาหารสะอาด อาหารสะอาด อาหารอร่อย แล้วก็อิหยังล่ะ ไอ้ห้องสะอาด บริการดี แนะนำเลย เร็ว เร็ว ว่องไว ถามหยังตอบปึ๊บ ให้เฮ็ดหยังซอยปั๊บ จั่งซี้นะ ได้ตลอด แล้วก็อันปกติอันห้องเนี่ย ห้องนี่จะต้องเช็คอิน น่าจะประมาณบ่าย 2 หรือบ่าย 3 จั่งซี้นะ แต่ว่าบัดนี้พอดีพวกข้อยแบบเสิร์ชแบบกะทันหันนะ เข้าไปอัน 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าได้ห้องเลยพี่น้อง เพิ่นให้ขึ้นห้องเลยเรียบร้อย เพิ่นว่า พร้อมเลยค่ะ ว่าซั่น แต่ว่าพวกข้อยอยู่อันพัทยาเหนือเนาะ แล้วก็อัน ตอนแรกก็บ่ฮู้พี่น้อง บ่เคยไปนั่งอัน บ่เคยไปเที่ยวพัทยา ไปกันแบบงมเข็มในมหาสมุทรเลย แต่ว่าขี่รถลงไปพัทยาเหนือ แล้วก็ได้โรงแรมนี่แหละ ตอนแรกได้โรงแรมแบบว่า เอาเว้าง่ายๆ ตัวโรงแรมจิ้งหรีดเนาะ แบบว่ากะแบบว่าถูก แต่ว่าเอาไปเอามาก็บ่ถูกกว่าโรงแรมนี้ปานใดพี่น้อง ก็แพงอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บริการดี แต่ว่าคือแบบมันอยู่ไกล มันอยู่แบบว่า มันอยู่ไกล มันอยู่แบบต้องนั่งรถเข้าจั่งซี้นะ อันนี้คือแบบว่าเฮาสามารถย่างลงทะเลได้ ย่างหาแนวกินได้อิหยังซี้นะ แล้วก็อันหม่องจุดนี้มันเป็นโรงแรม OZO เนี่ย มันอยู่ระหว่างตอนเหนือเนาะ พัทยาเหนือจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้ก็เฮาสามารถนั่งรถสองแถวน่ะ วนรอบเป็นวงเวียนเลยพี่น้อง ไปพัทยาใต้ แล้วก็กลับมาพัทยาเหนือหม่องเฮาอยู่ แต่ว่ามันหั้งต้องลงสองจุด เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าจุดพักรถนะ เฮาสิไปต่อบ่ได้ เฮาต้องลงตรงนั้น แล้วเฮาจ่ายเงิน แล้วเฮาย่างมาหน่อยหนึ่ง เฮามาต่อรถก็จ่าย แต่ว่าคนละ 10 บาทพี่น้อง คนละ 10 บาท ถูกมาก ตอนแรกว่าแม่นนั่นสิแพงนะ ตอนแรกอะ เพราะว่าบ่ฮู้เนาะ บ่เคยไป บ่อิหยังซี้นะ เบิ่งเห็นบ่ เบิ่งกว่าสิเปลี่ยนได้ เห็นบ่ ซอยกัน <laughs> ขนาดแฟนข้อยว่าแข็งแรงแล้วนะ ก็ยังแบบว่า ก็ยังปวด ก็ยังแบบเจ็บแขนน่ะ ว่าง่ายๆ อันบอกเลยว่าน้องทุ่มทุนมากเลย น้องเลอะเทอะไปเบิดเลยเนี่ย เลอะทั้งโต ทั้งอันกางเกง ทั้งแขน เบิ่งติล่ะ เบิ่งยาง เห็นบ่ยางเนี่ย นี่ ยางรอยใหญ่ๆจั่งซี้ เห็นบ่เนี่ย ถ้าเกิดบ่ได้น้องนี่ตายพี่น้อง ตายอย่างเขียด ลงมาแบบ โอ้โห เห็นรถแบนแล้ว โอ้ ตาย แล่นขึ้นไปบ่มอง พอดีเจอน้องคนนี้พอดี เพิ่นซอยดีมากเลยอะ ซอย ช่วยเหลือในการไอ้นี่เนาะ แต่ว่าอันน้องเป็นรีเซพชัน เป็นบริกร เป็นอีหยัง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เฮ็ดในครัว เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง <laughs> เฮ็ดทุกอย่าง รับหลายหน้าที่ <laughs> นั่นนะ นี่แหละ แนะนำเชิญชวนได้เลยนะคะ ขอบอก แล้วก็อยู่ที่พัทยาเหนือ โรงแรม OZO OZO นี่เห็นบ่ อันนี้คือแบบน้องเฮ็ดให้ชั่วคราวซื่อๆ แล้วก็บ่แนะนำให้ขี่ไปฮอดบุรีรัมย์นะ แต่ขี่แบบตอดๆ แตดๆ ไปได้จั่งซี้นะ พอเสร็จแล้วพวกข้อยก็เลยเอายางตัวนี้ล่ะไปปะ เอายางไปปะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฮอยตะปูพี่น้อง นี่ฮอยเหยียบตะปูเห็นบ่ นี่ นี่สิให้เบิ่ง เห็นบ่ เหยียบตะปูหนึ่ง เหยียบตะปูสอง บ่ฮู้ว่าเหยียบมาแต่ไสนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่า ก็เลยโทรถามเอื้อยโรด เพิ่นก็เลยบอกว่า อันหม่องข้างบ้านมันมีตะปูจั่งซี้นะ หม่องมันมีโรงงานตะปู โรงงานเหล็กจั่งซี้นะ มันก็เลยมีตะปู แต่ว่าเอื้อยโรดเพิ่นเคยปะมาแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าเกิดจากฮอยเก่า หรือว่าเฮามาขี่ซ้ำ เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าก็ปะให้เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เฮาก็เช่ารถเพิ่น เฮาก็ดูแลรถอย่างดีล่ะพี่น้องเนาะ สิบอกว่ารถเช่านี่ดูแลรถยิ่งกว่ารถเจ้าของเด้อ สิบอกให้ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเกิดเกิดอิหยังขึ้นเนี่ย เฮาต้องดูแลน่ะ ง่ายๆ น่ะ เฮาสิโยนถิ่มโยนขว้างบ่ได้เด้พี่น้อง เช่ารถเขาเนาะ แต่ว่าก็สะดวกสบายนะ ถ้าเกิดแฟนเพิ่นบอกว่า ก็โอเค ถ้าเกิดเพิ่นให้ เพิ่นแบบว่าเพิ่นโอเค ให้การเช่าอีก เฮาต้องการเช่าอีกจั่งซี้นะ เวลามาเที่ยวหน้าอิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่ารถเอื้อยโรดเพิ่นนั่น เพิ่นดูแลดีจั่งซี้นะ เพิ่น คือหยังล่ะ รถ 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังดูแลรถของเพิ่นจั่งซี้นะ คือแบบขี่ในกรุงเทพฯ เนาะ บ่ได้ขี่สมบุกสมบันคือชาวนาจั่งซี้นะ ถ้าเกิดขายก็ได้กำไรสุดยอดนั่นล่ะ บัดนี้รถที่พวกข้อยขี่อยู่น่ะ มันเป็นรถไฟฟ้าอยู่ประเทศ Denmark เนาะ เพิ่งออกใหม่คือกัน บัดนี้รถเอื้อยโรดเพิ่นเป็นรถเกียร์ออโต้ มันก็โอเค มันก็ดีคือกัน บัดนี้รถเพิ่นใช้ดีเซล สิบอกว่าดีเซลประหยัด ประหยัดน้ำมันพี่น้องเด้อ แนะนำเลย เติมจาก รถเพิ่นเต็ม เพิ่นเติมไว้ให้เต็มถังแล้วจั่งซี้นะ ขี่มาพัทยา 2 ชั่วโมง แล้วก็ขี่กลับบุรีรัมย์ 7 ชั่วโมง พี่น้อง ข้อยบ่ทันได้เติมน้ำมัน เติมตอนที่ไปเที่ยวเขาพนมรุ้ง เติม 2,000 เพิ่งได้เติมนะ แต่ว่าข้อยเช่ารถมา ข้อยก็บ่ได้ขี่ เพราะว่าข้อยเช่ารถมา ข้อยก็มาจอดไว้ใต้เนี่ย ใต้โรงแรม เพราะว่ามันสะดวกสบายในการที่ว่าเรานั่งรถ รถตุ๊กๆ รถอันนี้นะ เหมารถจั่งซี้นะ นั่งรถตุ๊กๆ แล้วก็ย่างเที่ยวเอาจั่งซี้นะ เพราะว่าพัทยาเนาะ ข้อยก็เพิ่งไปครั้งแรก แล้วรถมันหลายพี่น้อง มันเป็นทางเดียววนจั่งซี้นะ เราก็บ่รู้จักทางด้วย หนึ่ง ก็เลยแบบ สอง ย้านรถมอไซค์ คือข้อยขี่อยู่รถอยู่ประเทศ Denmark ข้อยขี่รถเก่งๆ เด้พี่น้อง ข้อยได้ใบขับขี่มา 10 กว่าปี ข้อยมา Denmark นะ พอข้อยกลับมาเมืองไทยนะ ข้อยขี่รถบ่เป็นเลย เพราะหยังว่าติ บ่ได้กระแดะเด้พี่น้อง คือแบบหนึ่งรถหลาย สองมอไซค์ สาม กว่าข้อยสิเอาหัวออกจากซอยได้เนี่ย ข้อยนั่งเป็นชั่วโมงนั่นล่ะ กว่าสิได้ออก แต่ว่าพี่ คล้ายๆ ว่าคนไทยเขาชินเนาะ เขาต้องแบบปาดหน้าปาดหลังซี้แหมพี่น้อง บ่กล้า บอกเลยข้อยบ่กล้า บ่ได้กระแดะเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่กล้า ส่ำนี้ล่ะ จบ อย่าดราม่านะคะ คนบ่กล้าคือบ่กล้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ประเทศ Denmark เว้ย มาโลด ข้อยเซียนปานใด ขี่รถทางด่วนข้อยก็ไปสนามบิน ไปเจ็ดย่านแม่น้ำข้อยก็ไปมาแล้ว ไปได้ตลอด ลูกสาวยังบอก แม่เธอขี่รถเก่งเนาะ ว่าซั่นเนาะ ขี่ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองไทย no thank you ใบขับขี่ก็ซื้อเอาพี่น้อง เพราะว่าสอบบ่ผ่าน <laughs> อีพ่อให้ซื้อ <laughs> สิบอกว่าเขาก็ให้ข้อยซื้อ โอ้ย ตอนนั้น แต่ว่าใบขับขี่อยู่ประเทศ Denmark แพงเด้อพี่น้อง 16,000 โครน 10,000 ก็ 50,000 บ้านเฮาเนาะ 16,000 โครน ก็ตีเอาติล่ะเป็นเท่าใด คูณหกตะกี้น่ะ คูณห้าตะกี้น่ะ ก็ถือว่าแพง แต่ว่าก็คุ้มค่า เวลาครูสอนครูหยังก็ประหยัด ข้อยประหยัดเอานั่นล่ะ ข้อยย้านอันนี้เนาะ นี่เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ช่วยกัน ขอบคุณน้องชายที่รัก เก่งและน่ารัก นี่ พอเสร็จแล้วก็เลยมาปะยางอยู่ที่พัทยานั่นแหละค่ะพี่น้อง เนี่ย ร้านซ่อมรถเขา ร้านใหญ่โต เนี่ย เพิ่นก็ซอย อ้ายช่างนี่ล่ะ เพิ่นก็ซอยเฮ็ดรถ ปะเรียบร้อย เพิ่นปะแป๊บเดียว แล้วก็เพิ่นก็เบิ่งรถให้ทุกสี่รอบเลยจั่งซี้นะ รถหลายพี่น้อง พัทยานี่เห็นบ่ เบิ่งขี่มอไซค์ขี่สวนๆ ผู้ใดสิกล้า แต่ว่าถ้าเกิดพวกเจ้าเก่งก็โอเคนะ แต่ข้อยบ่เก่งนะ ข้อยได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ นั่นล่ะ ก็นั่นล่ะก็เนาะพี่น้อง ก็ขี่รถก็ระมัดระวัง ยิ่งเช่ารถเขาก็ต้องยิ่งระมัดระวังซี้นะ ลองดูแลยิ่งกว่ารถของเราซี้นะพี่น้อง ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่พอเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เอาล้อเสริมนี่ไป ก็หยังล่ะ ไปใส่นะ ไปใส่อันข้างหลังไว้จั่งซี้นะ แล้วเพิ่นก็ นี่เห็นบ่ เพิ่นก็ใส่ให้เรียบร้อย ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆ เด้อ แล้วก็เติมลมรถให้พร้อมเรียบร้อย นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นกลับบุรีรัมย์เปอร์ไม่ได้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อย เห็นไหม เสร็จบริบูรณ์ เตรียมพร้อมกับนี่ หจก. เชอร์กิตออโต้ ใต้พัทยา ไทยพัทยาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมานี่ อยู่ข้างถนนเลย ติดข้างถนนเลยพี่น้อง ไปมาสะดวกสบายเนาะ นี่ เห็นบ่ เพิ่นก็เอาอันนี้ขึ้นให้เรียบร้อย เพิ่นเฮ็ดคนบ้านเฮาล่ะพี่น้อง คนต่างจังหวัดบ้านเฮาล่ะ เพิ่นก็ซอยกัน เห็นบ่ เวลาเขาเอาขึ้น ขึ้นง่ายๆ เห็นบ่ แข็งแรงมากเลยนะ อ้ายน่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออ้ายเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ซอย แต่ว่าเฮาก็จ้างเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณ นี่ลูกสาวกับคุณชายไปกินเซเว่นมานะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเดินทางกลับบุรีรัมย์เปอร์ค่ะ ก็จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย